ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของเจ๊นุ๊กนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เจ๊นุ๊กให้เด่นที่ ห้า ฟันที่ ห้า นะคะ ชุดตัวเจาะฮานอยวันนี้ค่ะ มี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า ชุดสามตัววันนี้หนึ่งหางนะคะ ห้าห้าหก แนวทางโดยเจ๊นุ๊กค่ะ ก็มาลุ้นแนวทางฮานอยกันนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันค่ะ วันนี้เจ๊ชอบ ห้า ฟัน ห้า นะคะ แนวทางมีเข้าไม่หลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ